สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่สุธีย์ครับ งวดเมื่อกี้ครับ ล่าสุดพี่สุธีย์แกก็ถูกเลข 6116 ครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เห็นผีย่าครับ หรือผีย่าเพิ่นแหละครับ ประมาณผีย่า บางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะ คือย่าของแกครับ ตายไปแล้วหลายปีแล้วครับ แล้วก็บ่แม่นย่าเพิ่นติล่ะ ย่าของเพื่อนนะครับ ตายมาหลายปี แล้วก็แกก็ซื้อเลขอายุของย่าครับ ซึ่งอายุของย่าคือ 91 แกก็ไปซื้อ 91 61 16 นะครับ ถามว่าได้เยอะไหม ได้แค่นิดนึงครับ ได้บ่หลายดอกครับ แต่ว่าแกก็ฝันได้เลขตัวเดียวเนาะ งวดนี้ครับ เพิ่นก็ฝันอีกแหละ ผมบอกเลยครับว่าแกก็บ่ได้ฝันเลขอย่างอื่นหรอกครับ แกฝันเห็นย่าเนี่ยแหละครับ ฝันเห็นอีกแล้ว แต่งวดนี้แปลกครับ เพิ่นเนี่ย พี่สุธีย์เนี่ยฝันเห็นย่าแล้วก็กอดย่าครับ กอดศพย่า โอ้ย ขนคิงลุกเลย หลังจากที่เลขออกแล้ว <coughs> บัดพอสิบอกครับ รู้สึกว่าน้ำลายมันคาคอแบบกึกกึกกึก มันบอกแบบบ่ค่อยออก พี่สุธีย์เพิ่นฝันเห็นย่า ซึ่งเป็นย่าของเพื่อนเพิ่นนี่แหละ กอดกัน พี่สุธีย์เนี่ยไปกอดย่า แต่ในความฝันคือย่าน่ะคือเป็นศพนะครับ ตายแล้ว ก็ร้องห่มร้องไห้ครับ ประมาณว่าอย่าเพิ่งตายย่า อย่าเพิ่งตาย ฟื้นมาก่อน อย่าเพิ่งตายย่า ว่าย่าประมาณนั้นครับ ในความฝัน พี่สุธีย์แกร้องไห้ ร้องไห้จนแบบตาปูดตาบวมเลยครับ เพื่อที่ว่าไม่อยากให้ย่าตาย จู่ๆครับ ย่ากลับฟื้นครับ ไห้จนน้ำตาเนี่ยแดงจึ่งขึ่งเลย แล้วก็ย่าก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็มาบอกพี่สุธีย์ว่า มึงบ่ต้องไห้ดอก พูดแบบนี้ครับ มึงบ่ต้องไห้ดอก แล้วพี่สุธีย์จากที่ว่าร้องไห้ครับ ตาแดงตาปูดตาบวมเลย ก็หยุดร้องไห้ บัดพอหยุดแล้ว พี่สุธีย์ก็ยิ้มครับบัดนี้ ยิ้ม เพราะว่าเห็นว่าย่าฟื้นแล้ว หลังจากนั้นครับ ย่าก็ฟุบลงเลยครับ ในความฝัน คือย่าก็ตายต่อ หลังจากนั้นครับ พี่สุธีย์ก็ร้องไห้อย่างคักอีกบัดนี้ ฮ้องไห้อีกบัดนี้ แต่คราวนี้ครับ ย่าไม่ฟื้น ย่าไม่ฟื้นครับ ย่าก็ไปเลยครับ จนไทบ้านครับ เขาได้มาเอาพี่สุธีย์ครับ ออกไปสินะครับ คือคนโบราณเขาถือว่าถ้าหากว่าเราร้องไห้แล้วก็น้ำตาหยดลงใส่ศพ จะบ่ดี ประมาณนั้นครับ ญาติเยอะครับ เขาก็เลยพาพี่สุธีย์ออกไปครับ แกฝันบ่ยาวหรอกครับ ฝันสั้น ฝันแค่นี้ครับ ฝันว่าตัวเองนี่คือได้ไปกอดศพย่า แต่ว่าเป็นย่าของเพื่อน บ่แม่นย่าเขาเจ้าของดอก เป็นย่าของเพื่อน ย่า เป็นย่าของเพื่อน งวดก่อนกับฝันเห็นย่าว่าย่ามาบอกเลข 91 61 งวดนี้กับฝันว่าได้ไปกอดศพย่า อายุของเราครับกับ 91 อะนะครับ อายุ หรือว่างวดนี้มันจะออก 9119 วะ เพราะว่างวดเมื่อกี้ออก 16 ไปแล้วนะครับ แต่ลักษณะการกอดกันหรือว่างวดนี้จะมี 9 ใช่ไหมครับ 91 อ่ะคือตัวเดียวเม็ดเดียวเลยคือ 91 ส่วนการตีตัวเลขครับ แล้วแต่คนตีนะ ผมมันถามว่าถ้าเป็นเลข 3 ตัวนี่ พี่สุธีชอบตัวไหน เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นมัก 091 991 นี่คือตัวเลขพี่สุธีแกชอบ บางคนครับถ้าหากว่าสอบเลขตัวใดก็ลองมันก็ได้ เพราะว่าคือในความฝันเนี่ยคือแกตายไปแล้ว แล้วแกก็ฟื้นขึ้นมา บอกว่ามึงบ่ต้องไห้ดอก มึงไม่ต้องร้องไห้สินะ สักพักหนึ่งแกก็ตายต่อ ถ้าหากว่าตีเป็นเลข 3 ตัว พี่สุธีแกตี 091 กับ 991 ทุกคนตีเลขตัวใดครับลองมืออะไร แต่ในความฝันคืออายุย่าก็คือ 91 ปี 91 ครับ 16 ออกแล้วงวดนี้อาจจะออก 19 ก็ได้ครับ แต่ระวังครับ 91 อาจจะเป็น 97 นะครับเนาะเพราะมันอาจจะกลับก็ได้ ผมก็ยังพยายามแนมเลขอยู่ 991 พองวดเมื่อกี้มันออก 116 หรืองวดนี้มันจะออก 991 199 นะ มันงวดเมื่อกี้มันออกเลขต่ำๆครับ หรืองวดนี้มันจะออกเลขสูงบ่ มันออก 116 ไปแล้วงวดนี้อาจจะออก 019 ผมจะพยายามจะไม่ตีเลขเยอะครับ บางคนอาจจะชอบเลขตัวนี้ก็ได้ครับ ผมก็บ่อยากบอกเลขหลายครับถ้าว่าบอกเลขหลายแล้วปั๊บมันก็เหมือนว่าครับ ยิ่งบอกมันก็ยิ่งหลายเลขยิ่งสับสน แต่คนฝันฝันว่าแค่นี้ครับ ตัวเลขก็เอาแค่นี้ก็พอ เพิ่นบอกตัวเลขมากแค่นี้ก็แค่นี้พอ แต่ว่าบ้านเลขที่คือไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าในความฝันคือพีที่ครับ แกไม่รู้หรอกครับว่าฝันอยู่ที่ไหน ฝันอยู่บ้านใดหลังใดคือแกไม่รู้ครับ แต่ที่แน่คือจำได้แค่ว่าย่าของเพื่อนน่ะคือแกเสียชีวิตแล้วก็ร้องไห้ก็ไปกอดย่า แต่ว่าผมคิดว่าผมฟังความฝันของหลายๆคนมาครับ ฝันเกี่ยวกับการกอดศพกอดผีก็ต้องเป็น 9 เป็น 0 อยู่แล้ว ถ้ายิ่งเป็นคนแก่ก็ต้องเป็น 9 909 แท้ๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือพี่สุธีแกก็ตี 091 มันก็มี 90 อยู่แล้ว แล้วก็คนแก่กอดก็เป็น 991 อยู่แล้วบ่แน่เลยครับงวดนี้ เลขตัวนี้อาจจะมาก็ได้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ทุกคนน่ะฝันได้ 169 961 แทบจะทุกคนเลย แล้วก็เลขมันออก 19 โอ้เลขมันออก 16 เห็นป่ะครับ แต่ว่างวดนี้มันเลข 91มาอีกแล้วหรือมันจะมาตัวนี้ ทุกคนครับถือว่าฟังความฝันถือว่าผมเล่าเมื่อกี้ครับแกบอกว่าอุ้ยกบนาบอกความฝันของคนนั้นก็มี69 96อยู่แล้วงวดนี้ก็มี69 96อยู่แล้วเห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้แทบจะตลอดเลยครับ เห็นไหมครับ <coughs> จริงๆแล้วมันอาจจะออก96ก็ได้เด้แต่มันออก16เห็นไหมครับ งวดนี้พี่สุธีเพิ่นฝันได้เลข91ตัวเดิม ผมก็คิดว่า ถ้าอันก็คงออกครับ ถ้าอันก็คงออก ช่วงนี้ครับผมบ่ค่อยฮ้อนปานใดแต่ถ้างวดที่ผ่านมาครับเมื่อกี้ผมเล่าความฝันอยู่ในรถร้อนหลอดฮ้อนฮ้อนเหงื่อแตกมากๆเลย แต่ช่วงนี้ครับ ผมอยู่ในห้อง ผมบอกความฝันอยู่ในห้องครับผมได้บอกความฝันมาผมก็เล่าในห้องครับทำไมบ่แม่นว่าย่านผีเลยคือมันร้อนครับ มันสิช็อกก็เลยขออนุญาตพูดในห้องแทนครับ เพราะว่ามันสิเป็นลมครับ ร้อนมากจริงๆ ขนาดตอนกลางคืนครับตี 2ตี 3ก็ยัง 40 องศาอยู่บางพื้นที่ ยิ่งอยู่ในรถครับ ยิ่งอบอ้าวมากๆ ไม่มีอากาศเนี่ยโอ้ไม่ไหวครับ ขออนุญาตเล่าในห้องครับ อยู่ในห้องเปิดพัดลมครับพอเย็นๆหน่อยนึงกับรอบมึงครับ นี่คือความฝันของพี่สุธีฝันว่าผีย่ามาบอกเลข 16 พฤษภาคม 67 ครับรอบมึงครับซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้ช่วยใหญ่ก็ได้ ขอบคุณทุกคนครับผม